เฮ้ยแต่งั้นนะครับเจอแล้วนี่กางเต็นท์โน่น400 เมตร ง่ายนี่อย่างนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ผมก็มาถึงกางนาคอฟฟี่เคลิ้มแล้ว เหลืองสวยงาม ตรงนี้คือบอนนายักษ์ครับของที่นี่นะครับต้องบอกว่าที่นี่เป็นไฮไลท์เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันวันนี้เราจะกางเต็นท์ที่นี่นะครับนอนสักหนึ่งคืนวันที่31มาเข้าดาวที่นี่กันโอ้ยลุยเลย ผมก็มาถึงตลาดลุงหนูนะครับตลาดลุงหนูเนี่ยจะอยู่ห่างจากที่เรากางเต็นท์เนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรนั่นเองนะครับที่นี่มีของเยอะเราสามารถมาซื้อของที่นี่ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปจับจ่ายกันไปดูของกันเลยไป
บัวสองถุง
โอ้ยฟินมากแต่ตอนนี้พวกเราก็เตรียมแคมป์กันแล้วนะครับตอนนี้ก็จัดโต๊ะเรียบร้อยครับวันนี้เราจะเคาน์ดาวน์ที่นี่นะครับหน่อยโอเค นี่นะครับคือเย็นนี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะครับนี่นะครับคือทิวทัศน์ของที่นี่นะครับที่กางนาคอฟฟี่เคลิ้ม มาเคิร์มที่นี่ได้นะครับเนี่ยครับจะเป็นต้นข้าวเพิ่งปลูก ไม่นานนี่เองครับกำลังขึ้นสวยงามเลยนะครับตอนนี้รีบมากางเต็นท์นะครับ ผมคิดว่าภายในมกรานี่ก็น่ายังเย็นอยู่นะครับน่าจะเย็นอยู่อากาศนะครับ ทีเด็ดวันนี้ก็คือน้ำจิ้มแจ่วนี่นะครับเป็น easy แจ่วเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่เป็นแบบชนิดผงนะครับเรามาใช้กับงานแคมปิ้งครั้งนี้ด้วยนี่เป็นผงอย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำอย่างเดียวเท่านั้นเองง่ายๆเลย พอตื่นเช้ามานะครับวันนี้ก็อากาศโคตรดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกาแฟกินต่อนะครับแล้วก็กินของที่เหลือเมื่อวานนะครับที่เหลือทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพกันเลยไปแล้วโอเค